สวัสดีค่ะ สาวไทยสะใภ้ตุรกีช่อง YouTube ค่ะ พบกับแม่พันธุ์อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่พันธุ์พาเดินตลาดนัดค่ะ อันนี้ระหว่างทางที่ไปนะคะ รวบรัดตัดตอนนะคะ ถ่ายวิดีโอคลิปมาให้ดูนะคะ สั้นๆค่ะ อันนี้เดินจากบ้านมาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเลยทีเดียวนะคะ ขาไปไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน ขากลับนี่หอบเหมือนกันค่ะ ต้องนั่งพักค่ะ วันนี้แม่พันธุ์มาคนเดียวเพราะว่าจะจะได้สะดวกซื้อของนะคะ คนก็พากันไปตลาดนัดค่ะ จะมีจะมีตลาดนัดทุกวันเสาร์นะคะ ทุกวันเสาร์ คนก็จะนิยมไปตลาดนัดกัน เพราะว่ามีของสดแล้วก็ของราคาถูกๆมากกว่ามาร์เก็ตนะคะ ให้เราเลือกซื้อกันค่ะ แต่วันนี้ไม่มีปลาค่ะ แม่พันธุ์มาสำรวจปลานะคะ จริงๆเป้าหมายอยากได้พริก พริก ขี้หนูกับปลานะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะ วันนี้ผิดหวังนิดนึง ก็ได้เป็นผลไม้แล้วก็ของอย่างอื่นไปนะคะ ผลไม้กับผักค่ะ ผักสดๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน ไม่ต่างจากบ้านเราเลยนะคะ ตลาดนัดที่นี่ก็ของเยอะเหมือนกันค่ะ ผักมีทุกอย่างค่ะ แต่ว่าพวกผักชีอะไรกลิ่นจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ของบ้านเราอะอร่อยที่สุดค่ะทุกคน แต่ผักชีจีนที่นี่ก็มีนะคะ วันนี้แม่พันธุ์ก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะ ผักชีจีน สังเกตดูนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็แม่พันธุ์ก็จะถ่ายช่วงที่คนน้อยๆนิดนึง ถ้าช่วงไหนเดินไปแล้วคนเยอะๆก็จะไม่ได้ถ่ายนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ เผื่อใครอยากจะเปิดเข้ามาชมช่อง YouTube ของแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตลาดนัดแถวบ้านเรานะคะ เขตอำเภอฮาดิมคอยค่ะ จังหวัดอิสตันบูลนะคะ เดินไปเดินมาไปเจอพี่สะใภ้กับพี่เขยพอดี ก็เลยแวะทักทายกัน วันนี้แม่พันธุ์ก็ได้เป็นข้าวโพด ได้ส้ม ได้ผลไม้ แล้วก็ได้ผักค่ะ ติดไม้ติดมือมานะคะ เพราะว่าไม่ได้เอารถไปกันนะคะ วันนี้ให้พ่อ ให้พ่อน้องอีซ่าพาน้องไปเล่นนะคะ ช่วงที่แม่ไปตลาดนัดค่ะ อันนี้ฟักทองนะคะทุกคน ฟักทองลูกใหญ่มากที่ตุรกีค่ะ มะเขือเทศ เยอะแยะไปหมดค่ะ ส้ม แม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลายก็จะพากันมาตลาดนัดค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนตลาดนัดก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านเรานะคะ แตกต่างกันที่ผู้คนแค่นั้นเอง ส่วนมากจะเป็นพ่อบ้านมากกว่าที่เป็นคนไปจ่ายตลาดนะคะ แม่พันธุ์เพิ่งหัดทำช่อง YouTube ใหม่ ยังไงฝากทุกคนช่วยติดตามช่อง YouTube ของแม่พันธุ์แล้วก็เพจสาวไทยสะใภ้ตุรกีด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่สะใภ้ตุรกี by อีซ่านะคะ ชื่อช่องเพจนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่พันธุ์จะอัปเดตบรรยากาศที่ตุรกีแล้วก็กิจวัตรประจำวันของแม่พันธุ์และครอบครัวมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากมายที่รับชมและติดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะ
On tane yara bandı beş lira, her eve lazım.
Tarla, tarla, kıvırcık, tarla, tarla. Nuri Bey, bir kilo pırasa verir misin abi? Bir kilo pırasa ver hemen abi. Bak kıvırcık tarla, avuç dürüm on lira. Al avuç dürüm on lira.